เคยสงสัยกันไหมครับว่าพระธาตุยาคูถูกสร้างขึ้นมาณช่วงเวลาไหน และปัจจุบันเราค้นพบโบราณวัตถุชิ้นไหนบ้าง ในวันนี้นะครับผมครูนุจากช่อง Inspiring Science by ครูนุจะชวนทุกคนไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับอารยธรรมทวารวดีในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พื้นที่แห่งนี้ในอดีตมีชื่อว่าเมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นแหล่งค้นพบโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน ลักษณะของพระธาตุยาคู จากการขุดแต่งของกรมศิลปากร พบว่าก่อนที่จะเป็นองค์สถูปเจดีย์ได้พบฐานเดิมซึ่งลึกลงไปในฐานสถูปเจดีย์ในปัจจุบันอีกชั้นหนึ่งก่อด้วยอิฐมีผังคล้ายรูปกากบาทแต่มีการย่อมุมที่ปลายของแต่ละด้านที่ยื่นออกไปมีความสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ 1 เมตรเศษ ต่อจากนั้นจึงเป็นฐานที่บูรณะขึ้นใหม่ จากลักษณะที่เป็นกองอิฐธรรมดา ตามรอยเดิมในลักษณะของฐานเขียง ผังแปดเหลี่ยมซ้อนกัน 3 ชั้น และอีกชั้นที่มีความสูงมากกว่าทุกชั้น แต่ทำส่วนบนสอบเข้าเล็กน้อย จากนั้นทำตอนบนเหนือขึ้นไปผายออกเล็กน้อย ทำส่วนบนสอบเข้าหาศูนย์กลาง โดยการก่ออิฐลดหลั่น เป็นขั้นบันไดขึ้นไปตอนบน แล้วจึงเป็นองค์ระฆังแปดเหลี่ยมทรงอวบอ้วนสอบเข้าหาตอนปลายเล็กน้อย จากองค์ระฆังขึ้นไปชำรุดแต่ถูกบูรณะขึ้นใหม่ จากการขุดค้นทางโบราณคดีทำให้กำหนดอายุพระธาตุยาคูไว้ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 6-11 ฐานของเจดีย์ขุดพบใบเสมาสลักเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติปักไว้ที่ฐาน โดยมีเสมาหินทรายแผ่นหนึ่ง พบระหว่างการขุดแต่งองค์พระธาตุห่างไป 17 เมตร ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยอยู่ในลักษณะคว่ำหน้าจากการศึกษาลักษณะประติมานวิทยาของภาพสลักแปลความได้ว่า เป็นภาพสลักเล่าเรื่องมโหสถชาดกกำหนดอายุได้ประมาณคริสตศตวรรษที่ 8-10 เช่นเดียวกับการกำหนดอายุของใบเสมาที่เมืองฟ้าแดดสงยาง บริเวณพระธาตุยาคู ชาวบ้านขุดค้นพบโบราณวัตถุหลายอย่าง เช่นใบเสมา ภาชนะเครื่องใช้ดินเผา กำไล แหวน กระดูกสัตว์ ลูกปัดแก้ว เครื่องประดับชนิดต่างๆ และพระพิมพ์ดินเผา วางเรียงซ้อนทับกันจำนวนหลายร้อยองค์ เมื่อขุดลึกลงไปประมาณ 70 เซนติเมตร โดยรอบพระธาตุยาคูมีใบเสมาจำนวนหนึ่งปักไว้ ใบเสมาสลักบางแผ่นสลักภาพเล่าเรื่องชาดกในพระพุทธศาสนา เช่นชาดกเรื่องมโหสถชาดก ชาดกเรื่องภูริทัตชาดกเป็นต้น ถัดออกไปทางทิศใต้ประมาณ 25 เมตร มีซากเจดีย์สมัยทวารวดี กระจายตัวอยู่รวมกัน 5 องค์ พระพิมพ์มีทั้งสมบูรณ์และแตกหักชำรุด พระพิมพ์ดินเผาในพื้นที่พระธาตุยาคูเรียกว่ากรุฟ้าแดดทรงยางสมัยทวารวดี ซึ่งมีหลายพิมพ์ด้วยกันคือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์กลีบบัว พิมพ์ปกโพ และพิมพ์พระแพง แต่พระพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของกรุฟ้าแดดสงยาง คือพิมพ์ใหญ่นิยม องค์พระมีขนาดกว้าง 5 นิ้ว สูง 7 นิ้ว สถานที่ต่อมาคือ วัดพุทธนิมิตรภูค่าว ข้าวเป็นภาษาอีสานที่แปลว่าเชือก เพราะวัดตั้งอยู่บนภูเขาที่มีลักษณะยาวเหมือนเชือก จึงเป็นที่มาของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้าย สันนิษฐานว่าเป็นพระโมคคัลลานะ ตามประวัติพระโมคคัลลานะเวลานอนจะหันศีรษะไปทางซ้าย หันเศียรไปทางด้านที่พระธาตุพนมตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งสร้างขึ้นในวัฒนธรรมทวารวดีราวคริสตศตวรรษที่ 8 ถึง 11 โดยที่กรมศิลปากรรับจดขึ้นทะเบียน เป็นปูชนียวัตถุโบราณแห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และสถานที่สุดท้ายตั้งอยู่ตำบลภูปอ พุทธสถานภูปอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปทางทิศเหนือประมาณ 28 กิโลเมตร พุทธสถานภูปอเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณปรางไสยาสน์ ฝีมือช่างจากสมัยทวารวดีจำหลักบนหน้าผา2องค์ เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และใกล้เคียง องค์แรกประดิษฐานอยู่บนเชิงเขาทางขึ้น องค์ที่2ประดิษฐานอยู่บนภูปอ นอกจากภูปอจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์อันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีทิวทัศน์ตามธรรมชาติที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจอย่างยิ่ง ประชาชนในท้องถิ่นจะจัดงานสมโภชพระพุทธไสยาสน์ประมาณเดือนเมษายนของทุกปี ภูปอเป็นเขาหินทรายยอดเขาสูง 336 เมตร จากระดับทะเลปานกลางหรือสูง 94 เมตร จากพื้นที่ดินล่าง ทอดตัวตามแนวตะวันออกตะวันตก ฟากเขาทางด้านทิศเหนือเป็นเขตอำเภอสหัสขันธ์ ฟากเขาด้านทิศใต้เป็นเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมทวารวดีในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นำมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ